Straight leg bounce ท่านี้จะต้องยืดขาให้ตรง ไม่งอเข่า และเตะขาไปข้างหน้า โดยให้เท้าช่วง ball of foot เป็นส่วนที่รับน้ำหนัก High knee ท่านี้จะยกเข่าให้สูงขึ้นมาในระดับเหนือเอว การฝึกท่านี้จะยกขาและเข่าขึ้น ไม่ใช่การก้าวเท้าไปข้างหน้า A skip ท่านี้จะเหมือนกับท่า High knee เลยแต่จังหวะยกเข่าให้เข่าอยู่ที่ระดับเอว ใช้ความเร็วในการเคลื่อนที่ B skip ท่านี้จะต้องยกเข่าขึ้นเหนือเอว และถีบขาออกไปข้างหน้าให้สุด ก่อนจะตบเท้าลงที่พื้น Butt kick ท่านี้จะวิ่งไปข้างหน้า โดยยกเท้าให้ส้นเท้าแตะไปที่ก้น พร้อมกับหัวเข่า
ต่อไปเป็นการออกตัวแบบไม่มี box start นะครับ วิธีที่หนึ่งครับ ปลายเท้าเหยียบบนเส้นสตาร์ทนะครับ เท้าที่ถนัดอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ ใครที่ถนัดเท้าซ้ายก็อย่างนี้ครับ ครับ แล้วย่อตัวน้อยๆครับ แกว่งแขนให้เร็วนะครับ ไป ต่อไปเป็นการออกตัวแบบมี box start นะครับ ตอนที่หนึ่งครับ ปลายเท้าอยู่ตรงเส้นนะครับ ห่างจากห่างจากเส้นสตาร์ทนะครับหนึ่งฝ่าเท้าครับ แล้วทำแบบเดิมนะครับนี่ครับ ย่อตัวลงครับ มือทำเป็นรูปตัว V นะครับ ตามองไปข้างหน้า ตัวลง จากนั้น ครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการโยนลูกทุ่มน้ำหนักนะครับ การโยนลูกทุ่มน้ำหนักจะยืดลักษณะเท้านำเท้าตามนะครับ เท้าที่ไม่ถนัดปลายเท้าจะเหยียบเส้นนะครับ ส่วนเท้าที่ถนัดส้นเท้าจะเหยียบเส้นนะครับ ส่วนการจับลูกทุ่มน้ำหนักนะครับ ปลายนิ้วจะชิดเรียงชิดกัน อยู่ระหว่างหัวนิ้วมือนะครับ ส่วนการการโยนนะครับ ลูกอยู่หลังใบหูนะครับ มือซ้ายปล่อยเป็นอิสระเลยครับ ขาข้างกับเข่าจะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ พร้อมแล้วดัน ครับต่อไปเป็นการทุ่มน้ำหนักแบบเคลื่อนที่นะครับ ท่าที่หนึ่งยืนรูปตัว ไอ นะครับแบบนี้นะครับ ท่าที่สองครับเป็นรูปตัว ที ครับ ท่าที่สามเป็นรูปตัว อาร์ นะครับ